สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ วันนี้จะชวนมาฟิตก้นแล้วก็ต้นขานะคะ โดยใช้เวทนะคะ วันนี้ต้องมีอุปกรณ์ก็คือดัมเบล เพราะว่าการที่จะอยากจะปั้นก้นให้มีขนาดที่เรียกว่าอาจจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง เฟิร์มกระชับ ถ้าใช้เวทจะได้ผลเร็วกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีเวทเบลแนะนำให้ใช้เวทอยู่ที่ สามถึงสี่ กิโลนะคะ นะใครมีแต่ว่าถ้าใครไม่มีสามหรือสี่กิโลก็ใช้ที่สองกิโลก็ได้ วันนี้เราจะเล่นกันเป็นกลุ่มกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งจะมีสองท่า แต่ละกลุ่มเราจะเล่นซ้ำสองครั้ง ท่าละสิบครั้งนะคะ ไม่ยากนะคะ ช่วงแรกจะเป็นท่ายืนก่อน แล้วช่วงสุดท้ายจะเป็นท่าที่เราต้องทำบนพื้นนะคะ อ่ะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ ขอจัดผมนิดนึงนะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่าสควอตปกตินะคะ ปลายเท้า ระดับเดียวกับหัวไหล่ แล้วก็ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าปกตินะคะ แล้วก็เอาดัมเบลมาไว้ที่หัวไหล่แบบนี้นะ ให้ดูข้างๆนะคะ แล้วก็ลงไปให้สุด ก็คือให้ศอกแตะเข่าเลยอย่างนี้นะคะ อ่ะ พร้อมไหม พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ แค่สิบครั้ง แต่ว่าเราจะเล่นสองเซตนะ เราจะเล่นไม่ใช่เป็นสองเซต เราจะเล่นสองรอบนะคะ เริ่มนะคะ หนึ่ง ลงไปให้สุดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาขึ้นมาก็ขมิบก้น แปด เกร็งก้นเวลาขึ้นมา เก้า สิบ อ่ะ โอเคค่ะ ท่าต่อมานะคะ จะเป็นท่า deadlift นะ เท้าระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ แล้วก็ให้ดูข้างๆดีกว่า แล้วก็ลงไปงอเข่าเล็กน้อยนะคะ เวลาก้มตัวก้มที่เอวนะคะ หลังจะไม่แอนหลังจะตรงนะ ก้มลงไป หนึ่ง ดัมเบลไม่จำเป็นต้องติดพื้นนะคะ ก็คือก้มลงไปให้มันแบบ จนเรารู้สึกว่าตึงที่ขา ท่านี้จะช่วยในการยกสะโพกแล้วก็ต้นขา เส้นเส้นใต้ขาเนี่ยนะคะ ที่เขาเรียกว่าแฮมสตริง เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาขึ้นมาเหมือนเดิ ห้าเก่งนะเก่งก้นไว้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้เราจะทำทั้งสองท่าอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะเริ่มนะท่าสควอตนะคะ ปลายเท้าระดับไหล่นะปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าตรงๆหนึ่ง สอง ขึ้นมาขมิบก้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้มาที่ deadlift บ้าง จ๋าหนึ่ง มีเพื่อนมาอีกแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เมียวเมียว สิบอ่ะทีนี้มากรุ๊ปต่อไปนะคะ กรุ๊ปต่อไปจะเป็นท่า ski squat ถ้าเมื่อกี้เป็นท่า squat regular squat ขาเราจะกว้างระดับไหล่นะคะแต่อันนี้ เท้าติดกันเลยนะคะ เห็นไหมคะเท้าติดกันเลยนะ ให้ดูเท้าติดกันขาติดกัน ให้ดูข้างๆนะคะ ลงไปเหมือนเดิมเพียงแต่ขาเราติดกันอย่างเงี้ย นะคะอ่ะ เริ่มนะ สิบครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง เก่งหน้าท้องไว้สอง เวลาขึ้นขมิบก้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้ท่าต่อไป จะเป็นท่า deadlift เหมือนกันแต่ขา จะยืนอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ส้นเท้าแตะกันแต่ว่าปลายเท้าแยกนะคะ แล้วก็ก้มลงไปเหมือนเดิม ก้มลงไปอย่างนี้นะคะให้ดูข้างๆ ปลายเท้า ส้นเท้าติดกันปลายเท้าแยกออก นะ หนึ่ง เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อก้นมัดอื่นๆนะคะให้ครบทุกมัด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ เวลาแค่บางทีเท้าเราเปลี่ยน องศา มันจะบริหารกล้ามเนื้อ ส่วนที่ต่างกันเราจะได้บริหารทุกส่วนของก้นนะ อ่ะมา ski squat รอบสองนะคะ ski squat รอบสอง หนึ่ง ขาติดกันเลยนะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะมา deadlift นะคะ ไปเท้าแยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาทุกครั้งให้เก่งสะโพกห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาละค่ะกรุ๊ปต่อมานะคะ จะเป็นท่า Create Squat ขาจะกว้างกว่าระดับไหล่นะคะแล้วก็ปลายเท้าชี้ออกไป สี่สิบห้า องศา แล้วก็ลงไปเหมือนเดิมนะคะ เอาก้นไปข้างหลังนะ โอเคนะเดี๋ยวทำให้ดูข้างๆอ่ะข้างหน้าก็ได้ เท้ากว้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้ท่า deadlift อีกแบบหนึ่งท่านี้จะเอาปลายเท้า ปลายเท้าติดกัน แต่ส้นเท้าเปิด นะคะ ปลายเท้าปิดอย่างนี้ มันจะเป็นรูปอย่างเงี้ย นะ ปลายเท้าชนกัน เท้ามันจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ปลายเท้าติดส้นเท้าเปิด แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง อันนี้ก็จะได้เน้น กล้ามเนื้อก้นด้านในนะคะ แล้วก็ต้นขาด้านในด้วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มารอบสองนะคะ คี เอ รอบสอง หนึ่ง ให้ดูข้างๆนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ กลับมาที่เดดลิฟต์แบบ ขาแบบนี้นะคะ เริ่มนะ หนึ่ง ขึ้นมาทุกครั้งขมิบก้น สอง หรือพูดง่ายๆคือเกร็งสะโพกเอาไว้อะ สาม สี่ ขึ้นหายใจออก ห้า หก หายใจออก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ กรุ๊ปต่อมานะคะ จะเป็นท่า curtsy นะคะ อย่างนี้ ขามันจะเอียงไปข้างหลังประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ เราจะเล่นทีละข้างนะ ดัมเบลจะอยู่อย่างนี้หรือว่าจะวัดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เอาไปไว้อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บริหารกล้ามเนื้อส่วนไหนก็เก่งส่วนนั้นไว้หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อมาจะเป็นท่า side lunge นะคะ อย่างนี้นะ อ่ะ เริ่มนะคะ ลงไปให้สุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ทีนี้มา curtsy ด้านนี้บ้างนะคะ ด้านนี้บ้าง เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มา side lunge นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ต่อมาเราจะมาเล่นบนพื้นนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ บนพื้นเราจะใช้ดัมเบลแค่ตัวเดียวนะคะ ท่าแรกนะ จะอยู่ที่ท่า hand and knee แบบนี้นะคะ เราก็เอาดัมเบลมาไว้ตรง เนี่ย ตรงเรียกว่าข้อพับเข่านะคะ แขน มือปลายเท้า <laughs> ฝ่ามือกับหัวไหล่ในระนาบเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะยกขึ้นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทนหน่อยนะ อีกนิดเดียวก็เสร็จละเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แตะพื้นแล้วก็ขึ้นนะคะ สิบห้า สิบหก แตะพื้นแล้วขึ้น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทีนี้ จะมา ยกไปข้างๆอย่างนี้นะคะ ไฟไฮแดรนต์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกสิบที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า ยกไปข้างๆให้สุด สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ทีนี้จะสลับมาทำกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เอาดัมเบลไว้อย่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็หนีบไว้ นะคะ ใช้ช่วงเข่า น่องกับเข่าหนีบไว้นะคะ เหมือนเดิม มือระดับไหล่ หนีบดัมเบลให้แน่นนะคะ ยกขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สู้ๆนะ จะได้ก้นสวย เจ็ด อย่าเพิ่งเลิกนะคะ แปด เล่นให้จบ เก้า สิบ อีกสิบ สิบ ไม่กั้นหายใจนะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทีนี้ไฟไฮแดรนต์นะคะ ก็คือ เตะ ไม่ใช่เตะ ยกขาไปข้างๆ ท่านี้จริงๆได้ทั้งสะโพกแล้วก็ได้เอวด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสิบ สิบ นับถอยหลังนะ เก้า แปด จะเสร็จแล้วเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ เยี่ยมมากค่ะ วันนี้เราก็ได้บริหารทั้ง ขานะคะ แล้วก็ทั้งสะโพกไปพร้อมๆกันโดยใช้เวท เพราะว่าการใช้เวทเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันจะทำให้ ได้กล้ามเนื้อที่สวยงามมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ดีกว่า ที่ใช้แค่ body weight แต่ว่าจริงๆแล้ว สองท่าสุดท้ายที่ทำบนพื้น ถ้าใครไม่มีเวทก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่นเล่นถ้าหรือว่าใช้เวทแล้วไม่ถนัด ก็ไม่ต้องใช้เวทก็ได้ แต่ว่าไปว่าไปแนะนำว่าใช้เวทแล้วมันจะเห็นผล โดยเฉพาะกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ถ้า เล่นแล้วเซตละสิบทีรู้สึกเบา สามารถเพิ่มเป็น สิบสอง เป็น สิบห้า เป็น ยี่สิบ ได้เลยนะคะ ก็จะเห็นผลเร็วขึ้นนะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ ให้กับวิดีโอตัวนี้ด้วย มีอะไรคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ทำวิดีโอแบบไหน หรือว่ามีคำถามอะไร คอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ subscribe ก็ subscribe แล้วก็สามารถไปพูดคุยกันใน Facebook หรือว่า ไอ จี ชื่อ beauti motto dot com ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมี ก้นที่สวยขาที่เรียวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ